สวัสดีค่ะทุกคนมาถึงเขื่อนป่าสักจังหวัดลพบุร
เท่าไหร่ คันเล็กของเด็ก เอานี่
ี
นี่เท่าไหร่สี่สิบ
อะพี่โฟกัสกำลังเช่า
ของเด็ก
ยาง
รถอยู่
สี่สิบ
ยางมันนิ่มไปเปล่า
รถจักรยานเด็กก็
โอ้ยางนิ่มไป
สี่สิบหกสิบ
สี่
พี่เกดเอาจักรยานมาอะเช่าจักรยานเหรอเอาจักรยานไปดูอะไรเขื่อน
กัดหรือเอาคันนี้
พี่เกดเตรียมตัวมาดีนะเอาจักรยานมา
ไม่ถึงหรอก ไม่น่าเชื่อนะว่าไม่ถึงอะ
ฮะ โอ้โห
อะลองลองดิอะ
โอ้โห
อะอะหนูลองเอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเบ่งเดี๋ยวล้ม
ถึงอะ
ขาเอาลงก่อน
ต้องเอาลงก่อนเอาลงลงเอาลงด้วย
ลองขี่สิอะ ลองขี่
เอาถีบ
ระวังขาที่ลวดเข้าขา
ถีบถีบข้างหลังถีบอันนี้
ถีบ
ถีบขาตั้งก่อน
ถีบอันนี้
ไม่ได้เอามือเอาตีนถีบ
เอามือเอาตีนถีบ เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออถีบนี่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 มาเอาลองลองที่เอาคันนี้
อืม
ไม่ถึง
ไม่ใช่เอาออกมาดิการ์ดเอาเราออกมาขี่ถอยหลัง
ขาเข้า
รู้แล้ว
มาก่อน
ไม่ถึง
รู้แล้วถึงไหม
อันตราย
ไม่ถึงใช่ไหม
ไม่ถึงอันตราย
ก็ขี่คันที่ถึงคันแดงนั้นถึงปะล่ะนั่นน่ะ
นี่ไงขี่เนี่ยเออ
อ่าเหรอ
เอานี่แหละดีแล้วสี่สิบถ้าแบบนี้หกสิบ
อืม มันเบาะมันจะเจ็บไหม
เดี๋ยว ไม่เจ็บบอก
เหรอ
ไม่เจ็บนุ่มจะตาย
เจ็บป่ะ
อ่าเหรอ
แม่ปลาเอาป่ะ
นั่งหลังด้วยไม่ได้นะ เพราะว่าเจ็บตูดแบบนั้นอะ ยายนั่งไปด้วยก็ไม่ได้
แม่ไม่เอาหรอก
ทำยังไงอะ
ไม่เอาหรอก
ยายเดินไหวเหรอ
ถีบตรงนี้ถีบถีบบนข้างบนข้างบนเออถีบนั่นแหละ
เหรอ
เออ
อืม
นั่น
เอาปลาไปป่ะแล้วจะอยู่เล่นนั่งเล่น
เอาลองขี่ ไปสิ
เนี่ยยายก็เดินกับนั่นแหละการ
เดี๋ยวการ์ดเดี๋ยว
รอ
คอยคอย
การ์ดอย่าเพิ่ง
ก่อน
ก่อนจอด
เกดรอก่อน มานี่ก่อน
ปลาขี่ไง
ฮะ
ขี่ป่ะ
แล้วพี่เป็นไงอะ
เขาก็ขี่ตามเคสไปไง
อะ
ขี่คันดำนี่
แล้วหนูขี่
เหรอ
ปลาเอาคันอีกคันว่า
ตามเกตเอง
ก็คุยคุยคู่กับยายก็ได้
แม่แม่ขี่ แม่ขี่ปลานั่งเหรอ
อืม ไป ไป เราก็ตามไป
เก็บ
ตอนนี้เราก็กำลังปั่นจักรยานอยู่เขื่อน เขื่อนป่าสักที่ลพบุรี อ้าวเด็กๆ ปั่นไป ตอนนี้คุณยายก็ปั่นให้เรานะ เพราะเราต้องถ่ายวีดีโอ อ๋อ มันมีรถกอล์ฟนำเที่ยวแต่เราเลือกปั่นจักรยานอ้าวมันมีรถยนต์ผ่านด้วยอะ
การ์ดการ์ดจอดมองมองทาง
ทำไมมันมีรถยนต์นะ
อุ้ยมา
ชิดซ้ายอย่างเดียวนะ
ไปชิดซ้าย
ฝั่งนู้น
มันมีรถยนต์
ฝั่งนี้แหละ ฝั่งที่เรานี่แหละ ไปเลย
ซ้ายมือซ้ายมือ
เออ ไปทางนั้นแหละ
เอ็ดไป
ไปทางนี้เหรอ
ดูเขามีรถไอ้นี่แทมเพิงเนี่ยน่ะ มากัน
ฮะ
โอ้โหเขาเขากันเลย
ไป เรารถไฟน้ำเสียเขาจะมีรถแบบนี้นำเที่ยว แต่เราไม่มา เราปั่นจักรยานเฮ้ย bye bye ทุกคนเฮ้ยรถไฟนำเที่ยวเฮ้ย เราไม่มานะสบายเราชอบปั่นเรา
เขา เขาฟรีด้วยละมั้งอะนะ
ปีมีมีเตียงเงินนี่กี่เขาเขียนนะจำนายตัวเขาจะทำอย่างไร
เนี่ยไม่รถยนต์มาวะ รถยนต์มาได้มั้ง
เขื่อนป่าสักก็สวยดี เวลานี้ก็จะร้อนๆ เด็กๆอยู่ข้างหน้านู้น
เฮ้ยเขาเรียกโทรทางไป
เราไปเจอกันบนสันเขื่อนอีกทีนึง
ไม่ขี่ไปเลย
ไป อันนี้ระยะทาง แต่เราคงไปไม่ถึงตรงนู้นเนาะ
มองทางนะกัดหลงไปแล้วอือ
โฟกัสระวังนะลูก
มีใครเขาดำลงนั้นนำอ่ะ
มันลึกมากนะบอกเลยมันคล้ายๆเพชรบุรีเนาะคล้ายๆ
มี มันมีไอ้
แก่งกระจาน
มันมีไอ้เคด้วยนะกัดมอง
มีเหรอ
แล้วเราว่า
มีจระเข้มาเด็กๆ ตามมา
ถ้ารถเมื่อกี้มันไปแต่ถึงกำหนดมั้งหรือว่า
อืมมันไปข้างล่าง
ไม่ใช่รถไอ้นั่นไม่ได้แปลงรางมาข้างบนนี่แหละรถพาเที่ยวอ่ะ
อ๋อเออเนาะ ใช่ไปนู่นล่ะ
ดูภูเขาดิ
ลูกมันไปนู่นไปลูก
สลับกันแล้วเหรอ
เห็นไหมจอดตรงนี้
ฮะ
สลับเปลี่ยน
ใช่ก็จะถ่ายวิดีโอไง จะถ่ายวิดีโอเด็กๆไง มา มีเปล่าเกสมีปลาฉลามเปล่า ระวังนะ อยู่ตรงนี้ก็พอไหม ตรงนู้นมันไกลมากนะ
ตัดเสื้อมัน
ไปอีกเหรอป๊าด
อ๋อมันมีคนขี่ไปด้วย
เออก็มีคนขี่จักรยานเพื่อนร่วมทางเราไป
น้องเกอยู่นี่
เฮ้ย
มองทางเดี๋ยว
น้องเกดมองทางด้วย
น้องเกอยู่นี่
มองข้างหน้า
มองข้างหน้า
มองข้างหน้า แม่ถ่าย
นี่หนูปั่นมือเดียว
เออ เก่งมาก
น้องเก
มองข้างหน้าด้วยน้องเกลอ่ะ น้องเกลมองข้างหน้าด้วย
ตรงกลางถนนนี่
น้องเกลมองข้างหลังไม่ไหวนะ ไปสุดปลายทางอยู่ไหนอีกกี่กิโลไปสลับปะนะสลับปะ
อืมเดี๋ยวไปสลับ
มา
เดี๋ยวให้รถ
ปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานมารู้สึกเป็นยังไงบ้าง
แม่เขาบอกเลยว่า
ปั่นกัน
ปั่นจักรยานมารู้สึกเป็นยังไงบ้างพี่เกด
เนี่ยเขาว่าแล้วเด็ก ๆ ไม่มีเลยเขาให้เด็กมาเล่นแค่นี้แหละเห็นไหม
เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง
รถหวอๆแบบนี้เขาบอกเลย
เออรถบอมา
ให้ให้กลับแล้ว ให้เด็กๆกลับเลย
ปั่นมาถึงกลางเขื่อนแล้ว ถึงกลางเขื่อนแล้ว
ป้าให้เด็กๆกลับเลยป้า
พี่มูลนิธิมาแล้ว
เห็นไหม
กลับกลับฝั่ง
ไป
ปากลับกลับเลย
ขวา
นำนำไปหน่อยกลับยังไง
กลับขวา
กลับไปทางนู้นเลย
เจอกันตรงนู้นไปที่ตกดินแล้ว นี่พระอาทิตย์ตกดินแล้ว เรามาดูพระอาทิตย์ตกดิน ใช่ปะพระอาทิตย์ตกดินปะเนี่ย ใช่การ์ดพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะ นี่ ลพบุรีก็ต้องมีลิง นมลิง นมลิง ร้านอะไร
นม
นมอะไร
ลิง
นมลิงสวัสดี
ผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
ผู้หญิงดิ สวัสดีลพบุรี ตัวนี้ตัวผู้
ดูดิ
ตัวนี้ตัวผู้
แม่นี่แม่มานี่มานี่แม่
เออใช่ ฮะ ไป มีอะไรหุยนี่ตัวอะไร พระอาทิตย์ตกดินเห็นเปล่า
หนูนับถือพญานาค
อันนี้ช้าง เอ้ย อันนี้พญานาคไป
หนูนับถือปะ
ไม่รู้สิ จะรู้กันเหรอ
แต่หนูนับถือ
นี่พญานาคออกมาจากเขื่อนป่าสักนี่ มีสองตัว ตัวใหญ่มาก
ออกมายังไงอ่ะ
ก็ว่ายน้ำมา อยู่ใต้น้ำเกดเห็นพญานาคปะ
แล้วทำไมถึงออกมา
อ่ะ ร้อนไง ออกมาพ่นน้ำใช่ไหม
พ่นน้ำไอ้มันพ่อยังไงอ่ะ
ฮะ
มันพ่อยังไงหนูไม่เคยเชื่อ
เขื่อนที่นี่ ยาวกว่าไอ้สันเขื่อนที่นครนายก
แล้วแล้วมันรอบไอ้นี้เลยปะวนมาได้ปะ
หมา แม่ดูหมา
ไม่ได้เหรอ
คนมันได้ถึงนู้นสันเขื่อนดินอยู่ตรงนู้น
ลิงเหรอ
นั่นน่ะสุดสุดหูตาแค่นั้น
อ๋อสุดนู้นเหรอ
มันกั้นน้ำไง
ยายบอกว่ามันไปโผล่กันได้แล้วตรงนู้นนะตรงนู้นคืออะไรอ่ะพ่อ
มันเป็นอ่างเนี่ย จะเป็นแนวเขื่อนนั่นแหละแต่ไม่ใช่สันเขื่อนเขื่อนกั้นน้ำอยู่แค่ตรงนี้
อ๋อเหรอ อ๋อ
แล้วก็ระบายน้ำลงเนี่ย
อันนี้คืออะไร นี่นี่นี่น้ำอะไรแป้ง
อ๋อ ตรงนู้นน่ะมันเป็นเต็นท์นี่เขาไปนอนเต็นท์กัน เขาไม่เก็มันเขียนว่าจุดกลางเต็นท์เห็นปะ
อืมก็กลางได้
เออ แล้วแล้วตอนนี้พระพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้ไง นี่
อืม
ใช่ปะเพราะอันนี้พระอาทิตย์ตกดินแล้ว ไหนพระอาทิตย์ตกดิน
อืม
นี่พระอาทิตย์ตกดินปะ
อ่ะห้าโมงแล้วกลับดีกว่าลูก
ไปกินข้าวเย็นกันดีฝ่า
จะมองขวาเนี่ย
ไปกินข้าวเย็นกันต่อ
อ่ะอ่ะไป
ปะไปกินข้าวเย็นกัน ไปเจอกันที่ร้านอาหาร
พูดให้รู้เรื่อง
นะ
อยุธยาปะ
เอารถ
จะ
เอารถไปคืนเลย